สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันพฤหัสบดี 26 มีนาคม 2563 นะครับวันนี้วันแรกของเคอร์ฟิวไม่ใช่เคอร์ฟิวพรก.ฉุกเฉินนะครับ ผมก็ ไม่ได้ทำอาหารเองมานานมากนะครับ ก็ ลองดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาเคอร์ฟิวไม่ได้ออกไปไหน จะทำอะไรจะทานอะไรดี วันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปเดิน ที่ร้านแถวๆนี้ครับนี่ ไปซื้อมานี่400กว่าบาทครับ400กว่าบาท มากักตุนไม่ใช่กักตุนอ่ะมาทำอาหารทานเอง ดูที่ว่า400บาทนี่จะมีอะไรบ้างและจะอยู่ ได้กี่วันนะครับนี่ ผมก็ทำง่ายๆครับ นี่กุนเชียงครับกุนเชียงนี่ก็ ประมาณ110 บาทนะครับกุนเชียง น้ำปลา20ฮะน้ำปลาทิพรส แล้วก็เต้าเจี้ยวนี่จำไม่ได้ วันนี้ก็ ข้าวสารกอกหม้อ ข้าวสารกอกหม้อครับ นี่ข้าวสารกอกหม้อนี่กิโลละ50 บาทนะฮะกิโลละ50 บาท น้ำมันพืชฮะ น้ำมันพืช นี่ฮะพรุ่งนี้ผมจะทำเมนูนี้เลย แบบฟิวชั่น ผักนี่กำละ10 บาทครับนี่ ผมจะทำ อันนี้ปลากุเลา น่าจะเป็นปลาเค็มเนาะปลากุเลานี่ฮะทำใส่เลย นี่ ปลากุเลา65 บาท อันนี้กำละ10 บาทไม่แพงเลยครับโอ้โหเยี่ยมเลย เยี่ยม พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียม20 บาท เนี่ยทุบๆๆใส่ อันนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้ของผมเป็นมื้อแรกนะครับ เป็นมื้อแรกที่ผมจะทำอาหารทานเองนะฮะ ทั้งหมดนี้ที่เห็น ประมาณ400 บาทครับ420ประมาณ420ฮะ ก็ จะเป็นอาหารที่ทำเองนะครับนี่ฮะ แล้วก็ผักนี้ก็เดี๋ยวล้างใส่ตู้เย็นครับ นี่ครับ นะฮะ แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำมันหอย นะฮะ น้ำมันหอยก็จะทำ รับประทานเอง นะครับ ก็ ดีใจฮะ ดีใจได้ ทำอะไรทานเองบ้างนะครับหลังจากไม่ได้ทำอาหารทานเองเป็นปีเพราะ คิดว่าโอ้โหคิดว่าบางทีมันวุ่นวายนะฮะ ไปซื้อทานดีกว่าอันนี้400ถ้าผมทานก็ประมาณวันหนึ่ง เพราะผมทานเฉลี่ยมื้อละ100มื้อละ100 บาทแล้วก็ บางทีถ้าทานกาแฟด้วย ก็จะเฉลี่ยมื้อนั้นก็ประมาณ130ต่อมื้อนะครับ แล้วเรามาดูว่าที่ไปซื้อเองเนี่ยจะอยู่ ได้กี่วันนะกี่มื้อ นี่ฮะ ก็ลองดูนะครับ นะฮะทั้งหมดนี้ก็400กว่าบาทครับ400กว่าบาท นี่ครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ